คอย ตรงรุ่น stihl MS 381ครับยี่ห้อ Precision Tolling นี่ครับงานแท้ สติกเกอร์สะท้อนแสงครับแวววาว ยี่ห้อนี้ งานคุณภาพครับของดีอีกยี่ห้อหนึ่ง งานดีงานคุณภาพอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ที่เป็นที่นิยมมากครับตัวนี้ Precision เนี่ย ไม่ว่ารุ่น 070 รุ่น 381 ครับ ตัวนี้เกรดดีสุดครับ Precision อิตาลี บางคนเรียก Precision ครับคอย Precision บางคนเรียกคอย Ducati ก็ฐานผลิตเดียวกันครับมาจากที่เดียวกันเนี่ย Ducati Energy แล้วก็ Make in Italy ครับ มีคอยแล้วก็มีสายมาให้ จะไม่มีปลั๊กหัวเทียนครับ มีเฉพาะคอยแล้วก็สาย Precision ครับ งานคุณภาพอีกยี่ห้อหนึ่ง ที่หลายคนชอบครับยี่ห้อนี้